สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูพิมพ์นะคะ วันนี้ครูพิมพ์พาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยของ โลกสวยด้วยมือเรานะคะ วันนี้จะสอนในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง
น้ำ สัตว์ต่างๆ ล้วนเป็นสิ่งรอบตัวเรา ซึ่งมันจะหายไป ถ้าขาดการดูแล สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา บางชนิดใช้แล้วไม่มีวันหมด แต่บางชนิดใช้แล้วหมดไป เราจึงควรดูแลรักษา การอนุรักษ์ และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ที่ผู้ปกครองสามารถแนะนำและให้เด็กๆทำได้นะคะ เด็กๆทุกคนสามารถช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้ง่ายๆ เพียง ห้า วิธีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดสถานที่ต่างๆในชุมชน ให้สมาชิกในชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมง่ายๆ โดยการคัดแยกขยะก่อนจะนำไปทิ้ง และทิ้งขยะให้เป็นที่จะช่วยลดขยะที่จะต้องนำไปกำจัดน้อยลง เพราะขยะบางอย่างสามารถแปรรูปเป็นปุ๋ยได้ และขยะบางอย่างสามารถนำไปรีไซเคิลใช้ประโยชน์ต่อได้อีกนะคะ ถือเป็นการลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งเลยนะ ข้อที่สอง ไม่ขีดเขียนสลักชื่อ ข้อความใดๆ ลงบนสิ่งของหรือสถานที่ที่เป็นของส่วนรวม และเมื่อเด็กๆเกิดจินตนาการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เราสามารถเกิดจินตนาการได้ทุกที่ แต่เราควรจินตนาการให้ถูกที่ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างการวาดรูประบายสีของเด็กๆบนกำแพง หรือฝาผนังบ้านอาจจะโดนคุณพ่อคุณแม่ดุได้นะคะ ถ้าเกิดเราทำให้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยกับการทำความสะอาด หรือทำให้สิ่งของเสียหายได้ เด็กๆจึงควรดูแลสิ่งของรอบตัวเรา โดยการใช้ให้ถูกวิธี เพื่อจะได้อยู่กับเราได้นานๆค่ะ ข้อที่สาม การสำรวจธรรมชาติรอบตัว ทำกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นไม้ ฟังนิทานที่เกี่ยวกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เพื่อซึมซับและเป็นการสัมผัสธรรมชาติ ปลูกจิตสำนึกของคนในชุมชน ให้เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ข้อที่สี่ รวมใจกันใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดและคุ้มค่า เมื่อเปิดไฟ เปิดน้ำ แล้วอย่าลืมปิดหลังจากใช้งานเสร็จแล้ว ใช้กระดาษทั้งสองด้าน เด็กๆทราบไหมคะ ว่ากระดาษ แต่ละแผ่นทำมาจากต้นไม้ เด็กๆลองคิดดูว่ากว่าเราจะได้กระดาษมาทำเป็นหนังสือเรียน เราได้เสียต้นไม้กันไปกี่ต้นแล้ว ดังนั้นเราต้องดูแลและใช้กระดาษหนึ่งแผ่นให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก หรือถ้าเด็กๆหลีกเลี่ยงการใช้ถุงพลาสติกไม่ได้ แต่ถุงพลาสติกนั้นยังสามารถใช้งานได้อีก ทำความสะอาดและเก็บไว้ใช้งาน เพื่อลดขยะได้นะคะ เพื่อประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยให้สิ่งแวดล้อมของเราคงอยู่ไปอีกนานๆ เรามาดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันดีกว่าค่ะ